สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะฮะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับตอนเช้าวันจันทร์นะ
ค่ะ
วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะสิมานะ
ยี่สิบหก
อืมยี่สิบหกมีคนตอบมาให้ด้วยนะ เสียงจากภายใน
ค่ะ เป็นจิตวิญญาณที่กล้าแกร่งนะฮะ
เออเออ เออเออเออ
อ๋อไม่ใช่เสียงทีมงาน
เสียงทีมงานนะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่าท่านผู้ชมวันนี้เปิดเช้ามากับเรื่องน้ำค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ และเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เออและเรื่องไม่เป็นเรื่องนะเออเรื่องน้ำท่านผู้ชมบอกแล้วไงว่าหรือว่าปาเอ่อปีนี้นารีจะมากับน้ำเขาบอกว่าเวลามีนารีขึ้นมาปกครองประเทศทีไร
ค่ะ ค่ะ อืม
จะต้องมีปัญหาน้ำนำมาก่อนทุกที
ค่ะ
เขาบอกถึงเวลาหรือยังจะต้องมาปัดฝุ่นกันแผนดูแลน้ำยุค
อืม
อาปู
อืม
<laughs> ยุครัฐบาลคุณปูยิ่งรักษณ์นะเขาบอกว่ามันควรจะเอามาปัดฝุ่นกันได้แล้วนะ
ค่ะ
<coughs> ไม่ใช่ว่าเออรักรักษาการแล้วก็ดูแลกันไปเป็นทีๆอย่างนี้สิบปีที่ผ่านมาเออแผนยังไงก็มันก็ยังตั้งไว้อยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ทำอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามีคนไปร้องรัฐบาล ก็รัฐบาลก็จะไม่อยู่ แล้วก็พอชุดทหารขึ้นมาหรือชุดอื่นๆขึ้นมาก็ไม่ทำ
อืมรอให้มีพายุเข้ามาก่อน
<coughs>
รอให้มีพายุเข้ามาก่อน
อืม
เดี๋ยวเราได้ตัวตายตัวแทนบ้านอยู่ไหนนะคนร้องอ่ะ
ซิมานี่
<laughs>
ไม่ชอบให้ประเทศชาติเจริญ ยังพอว่า
เออ
พวกนี้เนี่ย กูไม่ได้ มึงก็ต้องไม่ได้
เออ
น่าจะต้องมีเบื้องหลังหรือไม่ คนสั่ง แล้วคนร้องได้เงินหรือไม่ ได้ผลประโยชน์อะไรหรือไม่ อันนี้น่าคิดนะคุณผู้ชม เราควรจะรีบฟอร์มรัฐบาลแล้วก็มาแก้กฎหมายซะ
อืม
อย่าให้องค์กรอิสระมาเป็นคนตัดสินนักการเมือง ให้ประชาชนเขาตัดสินกันเองค่ะ
อืม
เขาจะเลือกหรือไม่เลือกดูอย่างประชาธิปัตย์ก็รู้กันอยู่แล้ว นั่นคือการที่ประชาชนตัดสิน แต่ไม่ใช่มาบอกว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์ โดนยุบร้องยุบพรรคสามครั้งก็รอดมาได้ อำนาจอยู่ในมือตัวเองหรือเปล่าในตอนนั้นน่ะ ใครจะไปรู้
อืม
พูดแล้วน่าปวดหัวนะคะ
ท่านผู้ชม
ประเทศชาติ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะปัญหาเรื่องน้ำท่วมโอ้ <coughs> เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาโตนะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่เนี่ยท่านผู้ชมว่ามันเราอยู่ในช่วงฝนตก แล้วก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมทางเหนือกันมาโดยตลอด และยังไม่พอท่านผู้ชมไอเหตุการณ์ท่วมทางเหนือไม่พอเนี่ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นน้ำท่วมทั้งประเทศ
อืม
เชื่อไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพราะตอนนี้น้ำเหนือลงมาแล้ว อีสานก็เอ่อล้นเต็มตลิ่ง จากแม่น้ำโขงจากลาวจากจีนที่ปล่อยน้ำกันเข้ามา ปล่อยน้ำจากเขื่อน อ่าภาคใต้ก็ฝนตกหนัก ปริมาณน้ำฝนที่มาก กลายเป็นว่าเราจะ เป็นประเทศที่ มีภูมิศาสตร์ รับน้ำ รับน้ำมันดีหรือไม่ดีเนี่ยนะ ไม่ดีนะ
ค่ะ
ว่าไปว่าไป
<clears throat>
ท่านผู้ชม ไม่ดีนะ นะคะเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ เอ่อน้ำท่วมหลายจุด
อืม
แล้วก็ตอนนี้น้ำเหนือเริ่มระบาย อย่าชะล่าใจไปอย่าชะล่าใจไป ตอนนี้ ยังไม่หมดฝน เห็นว่าพายุ จะเข้ามาอีกลอกๆหนึ่ง บริเวณเดิม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางเหนือ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางภาคอีสานตอนบน ท่านต้องระมัดระวังไว้นะนะคะ เพราะว่าคนกรุงเทพตอนนี้เริ่มระมัดระวังแล้ว
อืม
ไม่ว่ารัฐบาลจะออกมาพูดว่าโอ้อย่าป๊อต
อืม
อ่าคุณประสบคุณปลอดประสบออกมาว่าอย่าป๊อตกทมไม่ท่วมหรอก
ค่ะ อืม
ครูมุมธรรมออกมาบอกว่า น้ำไม่ท่วมถึงกทมหรอก
ค่ะ ท่วมนู่นเลยไปสมุทรสาครสมุทรปราการนะคะ
แต่ท่านผู้ชมคนกทมก็บอกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน คนกทมยังเตรียมแล้วเลยนะท่านผู้ชมนะ
เราฉลาดพอที่จะระมัดระวังตัว
เออเรายังเตรียมตัวไว้เลยนะเผื่อ เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งดูสถานการณ์น้ำก่อน ถ้าสถานการณ์น้ำดูทีท่าไม่ดีและฝนยังตกหนัก
<clears throat> ทุกคนช่วยกันนะคะ
ยกของขึ้น
ค่ะ ดีนะห้องตัดต่อเขาเคลียร์บางส่วนไปแล้วนะคะ
อืมยกของขึ้นโต๊ะ
<coughs> ค่ะ
<laughs> อ้าวไอของเอ่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ
ด็อกเตอร์เพิ่งบอกให้ ให้เอาออกไปให้หมดนะ
เออ
โต๊ะมันจะได้โล่งๆ จะได้เอาไว้นั่งทำงาน
เออ เออนะ
แต่ถ้าน้ำท่วมมันคือการเตรียมการที่ดี
เออ <laughs>
ทุกอย่างจะกองอยู่บนโต๊ะ
ไม่ก็จากข้างจากที่ย้ายจากข้างบนลงไปข้างล่าง
ไม่ไม่ไม่ได้ลงไปข้างล่าง ไม่รู้ไปไหนแล้ว
อะไร
อ่า
เออ
น่าจะปอกสายไฟขายกันบ้างแล้ว
ก็ย้ายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไง เออ
ค่ะ
นะ ท่านผู้ชม <laughs> ก็เรียกว่าเออก็ต้องมานั่งดูกันนะคะว่ามันจะมาถึงกรุงเทพหรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้เห็นข่าวมาได้ยินได้ยินข่าวมาว่า
อืม
เมื่อวานเนี้ย อะไรนะ พนังกั้นน้ำพังเหรอ
ค่ะ
สุโขทัยอ่ะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็แค่ ล้น
เขาบอกแค่เอ่อล้นท่วมพนังกั้นน้ำ
ค่ะ
นี่ภาษาชาวบ้านภาษาไม่ใช่ภาษารัฐบาลเขาจะบอกงี้เอ่อล้นท่วม
อืม ไม่มันมีจุดที่แบบล้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือล้นนะ
อ่า
อันเนี้ยคือล้น
เออ
แล้วมีแตกด้วย มีจุดแตกด้วย จุดแตกคือมีทั้งแตกกระสอบทราย
เออ
แตก แตกอะไรไม่รู้อะ แต่ทะลุออกมาเนี่ยแบบเนี้ย อันนี้ไม่น่าจะเรียกล้นนะคะ มันหายไปเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม
เออ
เออ นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือสถานการณ์น้ำจากเชียงรายที่มันไล่เรียงลงมาสมทบใช่ไหม ถึง
แม่น้ำยม
ใช่ค่ะ ถึงจังหวัดสุโขทัย
เมื่อวานนี้สิมาถามว่า ทำไมแม่น้ำยมไม่มีเขื่อนคะ
ค่ะ
เอาภาพขึ้นมาสิเอาภาพภาพที่เมื่อวานนี้หมอเอ่อส่งขึ้นไปนะ ที่เป็นแม่น้ำหลายสายนะ อืม จริงๆอ่ะแม่น้ำเนี่ย เป็นภาพใหญ่ได้ไหมภาพใหญ่เออ จริงๆแม่น้ำยมเนี่ยเป็นสายเดียวนะท่านผู้ชมนะ ที่ไม่มีเขื่อน
ค่ะ
ไม่มีเขื่อน สุโขทัยเป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อืม
<coughs>
เขาบอกว่าเห็นคุณสมศักดิ์มาพูดบอกว่าเป็นเพราะว่า คนเหนือน้ำไม่ยอมไง
อืม
คนเหนือน้ำตอนแรกหมอก็คิดว่าใครวะคนเหนือน้ำอ๋อชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่เหนือน้ำอยู่เหนืออยู่เหนือสุโขทัยเนี่ย
เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมท่านผู้ชม
ใช่
ให้มีการสร้าง เขื่อน
อืม
เขื่อนนี้เป็นเขื่อนที่มีปัญหากันมานานแล้วเรียกว่าเขื่อนแก่งเสือเต้น
ค่ะ
เชื่อว่าสีมาต้องเคยได้ยิน
อืม เคยได้ยินตอนเข้ามาทำงานที่นี่แรกๆเลยนะคะ
เออ เมื่อไหร่ที่มีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น เราเชื่อว่านะท่านผู้ชม จะสามารถลดปริมาณน้ำหรือควบคุมปริมาณน้ำได้ดีกว่านี้
ค่ะ
อืม ทำให้น้ำเนี่ยลงมายังถึงสุโขทัยได้ชะลอหรือช้าลงกว่านี้
อืม
เนี่ยท่านผู้ชม ทำไมหมอยังสงสัย คนแม่น้ำยมคุณไม่รู้สึกว่ามันอ่า มันมัน
เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ประโยชน์กันทั้งประเทศแต่ตัวเองเสียประโยชน์เลยไม่อยากทำ
มันไม่เท่าเทียมกับพื้นที่อื่นบ้างหรอ เพราะอะไรเพราะพื้นที่อื่นเขามีเขื่อนกันหมดแล้ว
อืม
เหมือนแต่ละบ้านมี iPhone กันหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
บ้านคุณยังไม่มี iPhone เลยนะ
ค่ะ
เออบ้านคุณยังไม่มีมือถือซัมซุงซัมซุงเลยนะ
ค่ะ
เออ แต่คุณไม่มีอ่ะคุณไม่มีอ่ะคุณไม่คิดจะมีเอ่อมือทงมือถือติดเอาไว้ซะหน่อยล่ะ
อืม คือถ้าเป็นสมมุติว่าเวน เวนคืนที่ดินเนี่ยให้รัฐบาลเอาไปทำประโยชน์ทำเขื่อนอย่างเงี้ย
อืม
มันจะกลายเป็นผลประโยชน์กับประเทศ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะ มีที่นาทำกินเนี่ยอยากจะไปเผาป่าอย่างเงี้ยทั้งๆที่รัฐบาลเขาห้ามแต่ตัวเองก็อยากจะเอาอันนี้ก็จะร้องเอาให้ได้ไงอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองกูไม่สนใจคนทั้งประเทศ
เออ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านดูจากภาพนี้นะมันเป็นการบ่งชัดแล้วว่าทุกแม่น้ำมีเขื่อนหมดค่ะ
อืมยกเว้นแม่น้ำยม
ยกเว้นแม่น้ำยม
แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวกันขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคนที่เขาไม่ได้เห็นแก่ตัวเหมือนพวกคุณบางกลุ่มล่ะ
อืม
หรือเอ็น
อืม
จี โอ คุณออกมาเพื่ออะไร
คือบางคนก็ออกมาบอกโอ้ยการสร้างเขื่อนไม่ได้เป็นการป้องกันน้ำนู่นนี่นั่นโน่นเท่าไหร่นัก
เวลา ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นอีกเหรอว่าป้องกันหรือไม่ป้องกัน
เนี่ยท่านผู้ชมทุกถ้ามันไม่ป้องกันก็คงไม่สร้างเขื่อนขึ้นมาหรอกมั้ง
อืม
ว่าไหม
ค่ะ
เขื่อนภูมิพลเอ่ยเขื่อนกิ่วลมเอ่ยเขื่อนสิริกิติ์เอ่ยนะเขื่อนป่าทรงป่าสักเอ่ยท่านผู้ชมถ้ามันไม่มีประโยชน์คงไม่มีใครสร้าง
<coughs> ค่ะ
แต่ ทำไมอ่ะอยู่ดีๆถึงคัดค้านไม่ใช่อยู่ดีๆคัดค้านกันมานานแล้วแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นสักที เออวันนี้นะ
โดยเฉพาะ เอ็น จี โอ ตัวดี
เออวันนี้นะ จะมาพูดนะท่านผู้ชมนะเขาเขาพูดในส่วนของกรณีที่ทำไมถึงไม่สร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น
อืม
อืมเพราะเขาบอกว่าออกมาไม่คุ้ม
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนะเชื่อว่าหลายคนที่ มีความรู้เกี่ยวกับตรงนี้หรือคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้คันปากยุบยิบยุบยิบอยากจะโฟนอินนะแต่วันนี้ไม่มีโฟนอินนะคะ
อืม อืม
<laughs> นะก็เรียกว่าเอาไว้ท่านโฟนอินในรายการสุดยอดภูมิปัญญาละกันนะท่านผู้ชมนะแต่มาดูปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมกันตอนนี้ก่อน นะน้ำท่วมกันตอนนี้ท่านผู้ชมนะคะเอาตั้งแต่ภาคเหนือกันลงมาก่อนนะอืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะตั้งแต่ พะเยา เป็นยังไง เห็นบอกว่าพะเยาเนี่ย
พะเยาน้ำเนี่ยก็ท่วม
เริ่มลดระดับแล้วนะ
ใช่ค่ะโอ้มีภาพข่าวนะแต่ไม่ได้นำมาให้คุณผู้ชมดูวัวนึกว่าจะตายซะแล้วสองตัวแต่ก็รอดมีทีมกู้ภัยเขาลงไปช่วยได้อะนะคะพื้นที่ที่พะเยาเนี่ยมีการรายงานเข้ามาในช่วงเช้ามืดเลยของวันนี้บอกว่าระดับน้ำเนี่ยเริ่มที่จะลดแล้วในบางพื้นที่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ของกวานพะเยาเนี่ยระดับน้ำยังคงวิกฤตอยู่นะคะมีการรายงานนะคะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาเนี่ยบางพื้นที่น้ำลดแต่ว่าก็มีปริมาณของน้ำสูงในบางจุดเมื่อวานนี้มีปริมาณอยู่
อืม
เจ็ดสิบจุดห้าแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรลดลงจากวันก่อนที่มีปริมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ได้ไหลผ่านล้นเข้ามานะคะทางประตูระบายน้ำสถานีประมงไหลลงแม่น้ำอิงแล้วก็มีการเอ่อท่วมชุมชนรอบๆกวานพะเยาและพื้นที่ท้ายน้ำทั้งในเขตตำบลเวียงตำบลรอบนอกและอำเภอที่ติดกับลำแม่น้ำอิงและติดกับถนนชายกวานพะเยาโดยน้ำกวานพะเยายังคงท่วมถนนและทางหลักๆไม่ว่าจะเป็นสายพหลโยธินถนนชายกวานในตัวเมืองของพะเยารวมทั้งบ้านเรือน วัด ฟาร์มเลี้ยงไก่ วัว บ่อปลา สวน เทือกไร่นาอะไรต่างๆเนี่ยเสียหายหมดเลยค่ะ แล้วก็มี ทางด้านของ ทางจังหวัดแล้วก็องค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ เมื่อวานนี้เห็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่ไก่ชนแล้วก็วัวบริเวณรอบๆชายกว้านที่บ้านร่องไผ่อำเภอเมืองพะเยาบ้านหนองลาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวก็ถูกน้ำกว้านแล้วก็น้ำอิงจากกว้านพะเยาไหลเข้าท่วมแล้วน้ำเนี่ยท่วมสูงด้วยจนต้องไล่จับสัตว์เลี้ยงกันนะคะเคลื่อนย้ายไปไว้อย่างที่ปลอดภัยนำมาเลี้ยงไว้บนถนนแทนค่ะสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็หลายที่ดีขึ้นแล้วแต่ถ้ามีฝนตกลงมาอีกนะคะอันตรายเหมือนกันค่ะเพราะว่าอาจจะประสบกับเหตุการณ์น้ำท่วมได้อีกค่ะ
อืม ต่อจากกวานพะเยาแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ แน่นอนตอนนี้เนี่ยทางพะเยาเนี่ย น้ำลดลง แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ อย่าเพิ่งรีบเอาของลงมาจากบ้าน
ค่ะ
ในระหว่างนี้เก็บบ้านรอกันไปก่อน
อืม
นะ หรือบางท่านบอกว่าโอ้ยไม่รีบเก็บหรอกเดี๋ยวรอพายุเข้ามาอีกระลอกนึง
ค่ะ
เผื่อน้ำมันมาอีกระลอกนึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเก็บนะอันนี้อันนี้แล้วแต่นะท่านผู้ชมนะแล้วแต่แต่ละบ้านนะคะ แต่บางบ้านเขาก็ทนไม่ได้ เก็บเถอะ
อืม
ให้มันสะอาดอย่างน้อยถ้ามันมาอีกระลอกนึงก็ไม่เป็นที่หมักหมมสะสมนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยมันลงมาแล้วท่านผู้ชม พะเยานะอ่าก็ลงมาแพร่นะ และตอนนี้เห็นบอกว่าถึงสุโขทัยแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ วัดได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เมตรนะคะ และตอนนี้เห็นบอกว่าคุณธรรมนัสตามน้ำลงมาด้วย
ค่ะ
<laughs> เออก็มันมาจากพะเยาใช่ไหม
อืม
เออเขาก็ล่องเรือลอย <laughs> หารักนะ
มาดูมาดูค่ะอ่า
<laughs> เออนะตามน้ำลงมาด้วยค่ะ จนถึงสุโขทัยค่ะ
ก็มีรายงานนะคะว่าทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสท่านเองร่วมกันกับทางด้านของคุณอรรถกรและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยมีคุณชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมลงพื้นที่มีการรายงานสถานการณ์น้ำรวมถึงแนวทางในการจัดการจัดการจราจรน้ำที่จะรับช่วงต่อมาจากจังหวัดแพร่และการป้องกันน้ำหลากในพื้นที่ที่บริเวณประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยปัจจุบันนะคะปริมาณของน้ำที่ไหลลงมาจากจังหวัดแพร่เนี่ยได้ไหลมาถึงจังหวัดสุโขทัยแล้วโดยที่สถานีวัดน้ำ วาย สิบสี่ เอ อำเภอศรีสัชนาลัยเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะส่วนที่ตัวเมืองสุโขทัยสถานีวัดน้ำ วาย สี่ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่ำกว่ากำแพงป้องกันตลิ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน กรมชลประทานได้มีการบริหารจัดการน้ำเหนือโดยการหน่วงน้ำเอาไว้ที่เหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกและใช้คลองหกบาทคลองยมน่านแม่น้ำยมสายเก่าและแม่น้ำน่านช่วยตัดยอดน้ำหลากก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยพร้อมควบคุมการระบายน้ำผ่านปตรในส่วนของบ้านหาดสะพานจันทร์ลงสู่แม่น้ำยมสายหลักให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะมีการระดมกำลังพลนำกระสอบทรายมาเสริมแนวป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำยมโดยทำงานร่วมกันกับหน่วยท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่อย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบเพิ่มเติมพร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำอีกหลายจุดในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งมีการนำเอาเครื่องจักรเครื่องมือเข้าไปกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเศษซากวัชพืชที่ลอยมากับน้ำเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าจะสามารถลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด พร้อมกันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคุณธรรมนัสได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนทั้งส่วนกลางและหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดเนื่องจากระดับน้ำของแม่น้ำยมยังไม่พ้นวิกฤตและในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ร่องมรสุมก็ยังคงมีอยู่ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการกำชับให้กรมชลประทานบริหารจัดการน้ำอย่างเข้มงวดควบคุมสถานการณ์จนกว่าจะคลี่คลายค่ะ
แต่เห็นคุณธรรมนัสก็บอกเขาเอาอยู่นะ
ค่ะ
เออ เอ๊ะคำพูดนี่ซ้ำซ้ำนะ ซ้ำยังไงไม่รู้อะ
อืม
มันคือเหมือนเคยได้ยิน นะ เอาอยู่ เอาอยู่ นะเอ่อสมัยนายกปูนะ บอกเอาอยู่ เอาอยู่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะ เอ๊ะ เอ๊ะยังไง ยังไงซิ
ก็ถ้าไม่มีถ้าไม่มีวันนั้นสิมาก็ไม่ได้บ้านใหม่
<laughs> โอ้ขอบคุณเขาใช่ไหม
อืม
อ่า
ค่ะ
เออท่านผู้ชมเห็นไหมก็เหมือนศาลรัฐธรรมนูญท่านน่ะตุลาการท่านบอกนะถ้าผมไม่ยุบพรรคคุณคุณก็ไม่ได้เงินหรอกยี่สิบล้านอ่ะ
อันนี้มันพูดกันด้วยความเกลียดกับความชิงชังแล้วก็ความรักกับความ ขอบคุณมันแตกต่างกัน
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออเออ
อืมอันนั้นน่ะเขาพูดด้วยความชิงชังอันนี้พูดด้วยความรัก
ไม่เขาแต่ความหมายคือเดียวกันไงก็คือเราไม่ได้เป็นผู้กระทำเองไง
มันเป็นภัยธรรมชาติ
เออเออเออแต่เออแต่จะบอกว่ารอบนี้กับรอบนั้นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม
ไม่เหมือนค่ะ
รอบนี้เนี่ยเป็นน้ำหลาก
อืม
อ่าเป็นจากพายุจากมรสุมที่มาไม่ได้เกิดจากการกักน้ำเอาไว้เหมือนตอนสมัยคุณยิ่งลักษณ์
รอบนั้นมันน้ำการเมือง
เอ่อรอบนั้นเนี่ยมันน้ำการเมืองมีการกักตุนน้ำมันไว้นะ น่าจะปลดไอ้พวกไอ้ อธิบดีกรมชลหรือพวกต่างๆเจ้าหน้าที่ออกให้หมดเลย
ไม่รู้เข้ามาอยู่กับ
เออ
องค์กรอิสระบ้างเปล่าไอ้พวกนี้
เออไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็เรียกว่า
นะคะ
นะคุณธรรมนัสบอกเอาอยู่เห็นมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะนะ
เหรอคะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางคุณธรรมนัสกันค่ะ
ไม่ได้ต้องทำงานกับคนในพื้นที่ อย่างท่านกำนันทั้งสองตำบลถามเมื่อกี้เป็นห่วงเป็นใยว่ามวลน้ำอ่ะ มันมากกว่าความจุของอ่า ของอ่าทางน้ำมันจะแก้ยังไงเดี๋ยวเรามีวิธีการจัดการนะครับกรมชลเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะครับสิ่งสำคัญที่สุดอยากยืนยันว่า ท่านไม่ต้องห่วงนะครับลุ่มเจ้าพระยานะครับยังไงก็เอาอยู่นะครับแต่ยังไงณเวลานี้เรา save จังหวัดสุโขทัยไว้ก่อน เป็นงานสำคัญเรา save สุโขทัยได้แล้วทุกอย่างก็จะจะคลี่คลายไปนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมรับ สถานการณ์ครั้งต่อไปคือ ต้นเดือนกันยามันจะมาอีกรอบหนึ่งร่องมรสุมนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการบริหารจัดการพร่องน้ำ ก่อนที่จะไหลสู่เจ้าพระยาไหลสู่อ่าวไทยนะครับจะต้องมีบริหารจัดการทุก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 ระยะนะครับอันนี้เป็นงานสำคัญของกรมชลที่ต้องทำ บางบางตัวที่เราจะเป็นต้องระเบิดทางรถไฟนะครับเพื่อต้องการเปิดทางน้ำให้มากที่สุดนะครับซึ่งทางสำนักงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมือกันนะครับสายสายเมื่อวานนี้ที่ทางรถไฟจะไปต้องระเบิดละทางรถไฟสายไหนสายอำเภออะไรเมื่อวาน
ศรีนครครับที่คลองปูครับ
นะครับเราจำเป็นต้องทำนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับดังนั้นโดยภาพมวลรวมแล้วเนี่ยเราจะให้นะครับพี่น้องที่เป็นข้าราชการระดับสูงคอยควบคุมสถานการณ์ตลอดเวลาจนกว่าจะสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายไป
ครับท่านรัฐมนตรีครับถ้าเราถ้าเราดูปริมาณน้ำจนถึงตอนนี้รวมถึงจุดพีคที่วังชิ้นเนี่ยสุโขทัยจะรอดไหมครับในตัวเมืองนี้ฮะ
คืออย่างที่ผมกราบเรียนนะครับถ้าถ้า เรามองตัวเลขเนี่ยดูเหมือนจะไม่รอดแต่ผมได้สั่งการแล้วนะครับประชุมในห้องประชุมเมื่อสักครู่ว่า จะยังไงนะครับเราต้องเซฟสุโขทัยทุกอำเภอไม่ใช่เฉพาะอำเภอเมืองนะครับดังนั้นน้ำน้ำมวลน้ำในแต่ละที่เราระบายออกแต่ละลำสาขาสาขาลำน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากจะต้องคุมให้ได้นะครับ ถามว่ามันมาอีกพันเจ็ดที่จะกำลังจะมาเนี่ยพันเจ็ดจริงๆแล้วมันจะถึงสุโขทัยจริงๆไม่ถึงพันเจ็ดแล้วครับเพราะเราระบายตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ท่านคะอ่าเรื่องการเวนคืนที่ดินเหมือนว่าตรงประตูคลองหกบาทอะค่ะชาวบ้านเขายินยอมแล้วที่จะให้ที่ดินแต่ว่า
เรากำลังคือคือเวนคืนเรียบร้อยแล้วเรากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้
สี่ร้อยกว่าล้านเหมือนกันครับผม
ครับ คือโครงการมันต่อเนื่องประมาณสี่ร้อยกว่าล้านนะ
แต่ว่าทีนี้ ชาวบ้านก็บอกว่าโอเคยอมยอมคืนที่ให้แต่ว่าที่ยังไม่ออกเพราะว่ารัฐเวนคืนไม่มีการจ่ายค่าเสียหายอันนี้
มันเป็นไปไม่ได้
ทางการว่ายังไงบ้างคะ
จะเวนคืนให้ชาวบ้านออกแล้วไม่จ่ายมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
รัฐบาลยังไม่ตาย ง่ายแล้ว
ก็คือจะต้องขอคืนเปล่าๆอย่างนี้ใช่ไหมคะท่าน
ไม่เป็นไปไม่ได้จะขอคืนเปล่าๆมันต้องมีเยียวยาชาวบ้านครับหลักการไม่มีอย่างนั้นนะครับ
ท่านครับถามว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยกดดันไหมที่ว่าน้ำมาจากข้างบนมากแล้วก็จะต้องออกไปหาประชาชนและลดผลกระทบประชาชนด้วยในเมืองด้วยอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะครับ คือ คือเราเราอยู่กระทรวงเกษตรเนี่ยผมพูดตลอดเวลาว่าเราต้องทำงานให้ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าจะถูกแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรืออะไรก็ตามเราต้องทำให้ดีที่สุด เราต้องยอมรับว่าการบริหารงานเนี่ยนะครับมันต้องมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ยังไงก็ตาม
นะซึ่งก็อันนี้ก็คือทางรัฐมนตรีปฏิบัติการแทน เกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ
ปฏิบัติหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เอ่อปฏิบัติการแทนเออปฏิบัติหน้าที่นะ
เดี๋ยว
เออ
เออ ค่ะ
รักษาการกับปฏิบัติการแทนเป็นไงล่ะผสมปนเปกันมั่วไปหมด
เขาพูดไม่เหมือนกัน แต่หน้าที่ทำไมคะ เหมือนกัน
หน้าที่เดียวกันเลย
หน้าที่เดียวกัน
นะท่านผู้ชมนะชอบอยู่คำหนึ่งคือ save สุโขทัยนี่เราจะต้อง
ค่ะ
save สุโขทัยไว้ก่อนแหมมันได้ใจคุณสุโขทัยก็ตอนนี้แหละนะ
ใช่ หล่อเลย
แต่ถาม เออถามว่าคุณธรรมนัสเนี่ยนะแกทำงานดี
ทำงานดี
แกทำงานดีนะแต่ก็ อย่างว่าระบาดแผลเยอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อในอนาคตจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมแต่ในระหว่างนี้ก็ต้องทำงานไปในฐานะที่ท่านยังรับเงินนงเงินเดือนเงินดาวเอ่อ
อืม
ทาง ประเทศชาติอยู่นะแล้วก็เสนอตัวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ก็ เพิ่มความเป็นสุ่มเสี่ยงให้กับคุณอุ๊งอิ๊งเสียเหลือเกินเพราะตอนนี้
แค่ตอนนี้ก็โดนหลายดาบแล้ว
ใช่ขนาดตอนนี้ยังไม่ทันได้ขึ้นเป็นนายกแบบเต็มตัวท่านผู้ชม
คือต้องบอกพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการนะคะ ว่าหลายคนถามว่าทำไมนายกไม่ลงพื้นที่ นายกไม่สามารถลงได้ในนามของนายกรัฐมนตรี เนื่องจากว่ายังไม่มีครม.
อืม อืม
แต่นายกลงได้ในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเห็นไหมที่ลงไปครั้งก่อนหน้านี้ที่แพร่ที่น่านนะคะ ก็ลงไป
ไม่ลืมตาดูกันเหรอว่าเขาลงพื้นที่อ่ะ
ก็ลงไปในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แต่ไม่สามารถลงในนามของนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ
ค่ะนะคะ <laughs> ก็เรียกว่าอันนี้คือในส่วนของน้ำจากพะเยาแน่นอนคุณธรรมนัสก็ตามลงมานะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
อ่าถ้า สนใจสักนิดนึงก็แข่งเรือยาวได้เลยนะ <laughs> ลงมาลงมาถึงพิจิตรนะ สุโขทัยอ่ะนะยังไงน้ำมันลงมาพิจิตรอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเราจะไปตามน้ำเหนือกันอีกฝั่งหนึ่งค่ะนะปิงวังล่ะเป็นยังไงนะคะแล้วใครขึ้นไปดูแลเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อืม ค่ะอืม